ใช้ชีวิตคนเดียวอะค่ะทำงานมาทั้งชีวิตเวลาของคนนะมันไม่ยาวนานเลยค่ะมีเป้าหมายมีความฝันสักครั้งในชีวิตอะมันจะสักเท่าไหร่อะเราอยากจะลองเสี่ยงเราเป็นรถแข่งอะค่ะที่แบบจอดจะอยู่ในบ้านอะบางครั้งในชีวิตเราอาจจะต้องลงสนามบ้างสักครั้งหนึ่งความมั่นใจน่ากลัวเป็นหนี้ 5-6 แสนมันก็คือชีวิตอะมีหลายคนที่สามารถเกิดได้จากเรื่องแบบนี้แล้วทำไมเราถึงคิดว่าเราจะทำไม่ได้หนูก็ไม่ได้ตายวันนั้นอะ แม่ก็ทำเกี่ยวกับเย็บผ้าก็เลิกกับคุณพ่อนานแล้วเมย์โตมากับคุณยายเลยแล้วยายก็เสียไปตอนประมาณ18แล้วก็ใช้ชีวิตคนเดียวอะค่ะด้วยชีวิตมันเป็นแบบนั้นเมย์เลยต้องเรียนรู้การเป็นแม่ค้าตั้งแต่เด็กเราก็เลยจะทำงานตั้งแต่เด็กทำงานมาทั้งชีวิต กู้เรียนขายของออนไลน์ตอนเรียนขายของไปด้วยเรียนไปด้วยก็มีความมั่นใจในตัวเองเรียนจบไปเปิดร้านขายเครื่องสำอางไม่มีความรู้กดเงินจากบัตรเครดิตด้วยแล้วเงินเก็บตัวเองเอาไปเปิดร้านมั่นใจมากความมั่นใจน่ากลัวสุดท้ายมันไปไม่ได้นะพี่ต้องรีบขายกิจการเพื่อที่จะแบบอย่างน้อยได้เงินกลับมาแล้วก็เป็นหนี้ 5-6 แสนดอกเบี้ยมันวิ่งเป็นวันนะแต่ก็คือไม่ได้รู้สึกอะไรนะมันก็คือชีวิตอะเดินต่อไปแบบนั้นแหละหนูก็ไม่ได้ตายวันนั้นอะ แล้วพอมาทำงานธนาคารนะคะใช้เวลา2ปีอะใช้เงินเดือนละ 3,000 อะ 3,000 นี่รวมค่ากินค่าเช่าแล้วนะคะหนูก็ต้องไปขายของตอนเย็นเพื่อที่จะหารายได้ตรงนั้นเพื่อมาใช้จ่ายส่วนตัวถ้าจะใช้หนี้ก็จะใช้หนี้ไม่เคยเอาเงินแบบเอ้ยเดี๋ยวก่อนไม่เป็นก็รู้ว่าถ้าเราจะเดินใหม่อะเราต้องจบเรื่องเก่าก่อน เป็นการตลาดค่ะเงินเดือนประมาณ 4-5 หมื่นทำเกี่ยวกับดูแลลูกค้า VIP อะไรแบบนี้ของธนาคารเกือบ6 ปีอะค่ะตอนที่เมย์ทำคือเป็นโควิดรอบแรกเลยมองว่าตลาดที่เราไม่ต้องแข่งขันกับใครสูงมากจะมีช่องว่างที่ให้เราแบบสามารถที่จะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เติบโตได้ง่ายขึ้นก็มองว่าขนมจีนน้ำยาปูค่ะมันยังไม่ค่อยมีคนทำเยอะอยากจะลองมาทำเป็นสูตรของเราดูเพื่อให้คนกรุงเทพได้ทานง่ายขึ้นอะไรเงี้ย ใช้วัตถุดิบที่ดีมากใช้ขั้นตอนวิธีการทำปานีตมากๆเราอยากจะลองเสี่ยงเราเป็นรถแข่งอะค่ะที่แบบจอดจะอยู่ในบ้านอะบางครั้งในชีวิตเราอาจจะต้องลงสนามบ้างสักครั้งหนึ่ง เป็นคนที่อยากทำอะไรแล้วจะทำเลยก็ไปมหาชัยเองลงทุนตอนแรกเลยนะคะ 5,000 ค่ะปูม้าอวนลอยก็จะใช้2ส่วนกันเชียงกับอีกส่วนหนึ่งคือเป็นก้ามปูผ่าเอาก้างตรงกลางออกด้วยจะเป็นปูไซส์ใหญ่มากเข้มข้นด้วยเครื่องแกงเยอะๆใช้กะทิแบบ 100% ไม่มีน้ำขั้นตอนการทำจะเป็นการเคี่ยวอะค่ะ3ชั่วโมงค่ะ ทำแล้วให้เพื่อนๆชิมก่อนก็ได้ feedback ที่ดีก็เลยแบบลองขายดูลอง Delivery ดูก่อนว่าผลตอบรับเป็นยังไงเมื่อก่อนก็จะต้องตื่นนะคะประมาณตี 3ตี 4ก่อนไปทำงานออฟฟิศเนี่ยก็ต้องไปซื้อปูก่อนทำอย่างเงี้ยค่ะอยู่หลายเดือนเราต้องมองที่ต้นทุนที่เรามีก่อนการที่เรามีความรู้เรื่องออนไลน์อะค่ะเรื่องเกี่ยวกับ ad Facebook การค้าขายทางด้านโซเชียลมีหลายคนที่สามารถเกิดได้จากเรื่องแบบนี้แล้วทำไมเราถึงคิดว่าเราจะทำไม่ได้แล้วพอทำงานแบงก์ก็ยิ่งสอนให้การคิดเป็นระบบระเบียบว่าอะไรจะต้องทำก่อนทำหลัง พอเริ่มดีขึ้นมันเหมือนกับว่าเราก็ต้องเลือกทางเดินแล้วจะหยุดหรือว่าจะไปต่อตอนนั้นยอดขายก็คือเป็นหลักแสนแล้วมันเป็นไปได้นะมันไม่ได้แบบฝันลมๆแล้งๆก็เลยตัดสินใจที่จะลาออกส่วนเรื่องของคำสบประมาทอะไรเงี้ยคิดว่าคงมีแต่เราไม่เคยที่จะรับฟังเราไม่มีเวลาขนาดนั้นเพราะเรากำลังพุ่งไปที่เป้าหมายของเราดังนั้นมันก็ไม่ได้สำคัญ การกลับมาซื้อซ้ำอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากคือลูกค้าบอกต่อกันเองเพราะมันน่าเชื่อถือกว่าเราพูดมันมีวิธีการทำที่ซับซ้อนเขาก็คงจะรู้สึกได้จากสิ่งที่เขารับไปเขาได้รับไปเขาจะสื่อสารได้ว่าเฮ้ยสำหรับฉันมันไม่แพงเลยแล้วฉันก็ไม่สามารถหากินได้ที่ไหนมันทำให้ก้าวกระโดดก็เป็นยอดขายเพิ่มมากขึ้นโดยแบบตกใจ เวลาที่เราเป็นเจ้าเล็กๆอะค่ะแรกๆนะคะมันคือการวิ่งหาของพวกนี้ค่ะว่าพรุ่งนี้ค่ะเราจะได้ไหมมันคือการเสี่ยงทุกวันเลยค่ะเพราะเราเป็นเจ้าเล็กบางทีวันหนึ่งแบบไป 2-3 ที่บางทีก็ต้องลุ้นว่าของจะมาแบบไหนเป็นความเครียดที่แบบแทบจะมีทุกวันสุดๆก็คือไม่รู้ว่าจะมีไม่มีแต่พอเราเริ่มเติบโตใหญ่ขึ้นเนี่ยเจ้าใหญ่ๆก็จะวิ่งเข้าหาเราเองทุกวันนี้ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้เท่าไหร่ สุดท้ายแล้วมันก็จะวนกลับมาทำร้ายตัวเราเองอะค่ะจะบอกลูกน้องเสมอว่าไม่ว่าจะไปขายของเองหรือว่าขายกับเราทำแบบเนี้ยครั้งเดียวสมมติว่าพี่เป็นลูกค้าของหนูพี่กินเดือนหนึ่ง2 ครั้งยอด 1,000 เท่ากับเดือนละ 2,000 ปีนึงจะเสียเงินไปเท่าไหร่แล้วลูกค้าคนนี้จะบอกต่อเพื่อนอีก3 คน 5 คนแต่ถ้าเราขายแบบว่าเขาจะมั่นคงกับเราเราจะอยู่ได้นานแล้วเราก็ไม่ต้องหาลูกค้าจนเราเหนื่อยเกินไป เรื่องเงินเป็นเรื่องที่ต้องมีวินัยทำธุรกิจก็ต้องแยกบัญชีสมมติเราให้เงินเดือนตัวเอง10,000เราก็ต้องจ่ายให้ตัวเองแค่10,000เดียวไม่ไปแบบอุ๊ยเดือนนี้ฉันขายได้ 2-3 แสนฉันก็จะช้อปปิ้งอยู่ในเงิน 2-3 แสนในความคิดของเมย์เป็นสิ่งที่ผิดอยู่ที่ 1,500,000 บาทเป็นชุดเล็กนะคะทานได้1คนเนี่ยอยู่ที่190ชุดใหญ่ราคา390 บาททานได้ประมาณ 2-3 คนเลยค่ะต้องเป็นขนมจีนน้ำยาปูเลยค่ะอันดับแรกแล้วก็จ้อปูตัวหนึ่งที่จะแนะนำก็คือกะเพราก้ามอ่อนค่ะ เวลาของคนนะมันไม่ยาวนานเลยค่ะมีเป้าหมายมีความฝันนะสักครั้งในชีวิตอะมันจะสักเท่าไหร่อะมันไม่ได้จริงๆเหรอวะเราไม่มีศักยภาพขนาดนั้นหรอถ้าคิดอยู่แบบนั้นมันก็ไม่รู้ว่ามันจริงไม่จริงลุยให้เต็มที่อะค่ะถ้าเรามุ่งมั่นเต็มที่อะไม่ใช่ว่านอนรอโชคชะตาอะไรไม่คิดว่ามันไปได้นะ